เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่ว่าจะมาชวนทำบุญนะครับ เนื่องจากวันที่ 21 นี้นะครับ เป็นวันเกิดของผมเอง ซึ่งอะไรดี ซึ่งปีนี้อายุครบ 21 ปีแล้วนะครับ ก็เกิดมีความคิดแปลกๆขึ้นมา จริงๆไม่แปลกหรอก แต่คือมันไม่ค่อยได้ทำไง คือปกติทำแต่บาป ก็ปีนี้จะชวนไปทำบุญกันนะครับ ก็โดยที่ จะชวนไปทำบุญบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนะครับ โดยผมได้เปิดบัญชีไว้แล้วนะครับ บัญชีแยกซึ่ง สามารถโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือกันได้ จริงๆตอนแรกผมอยากจะรับเป็นพวกแบบเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าแบบสิ่งของแบบของเล่นเด็กๆอะไรเงี้ย ซึ่งที่แบบหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เก็บไว้ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าสมมติเอามาให้มูลนิธิมันอาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเองอยู่หอพักครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีปัญหาเรื่องการเก็บของแน่นอนนะครับ ก็เลยต้องตัดเรื่องสิ่งของอะไรออกไปนะครับ ก็จะรับเป็นเงินแทนนะครับ เปิดบัญชีไว้แล้วก็เดี๋ยวเลขบัญชีเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ขึ้นไว้ให้นะครับ ไม่ใช่ลิงก์สิเอาเลขขึ้นให้นะครับ ก็ใครที่สามารถ โอนช่วยกันได้100 200นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันนะครับ เพราะว่า100 200ของคุณอาจจะเป็นแบบ เงินจำนวนไม่มากนะครับ แต่ว่ามันมีค่ากับน้องๆมากนะครับ เพราะว่าน้องๆเขาได้โอกาสเขาต้องการโอกาสนะครับ โดยที่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันที่เท่าไหร่วะ15ป่ะ15วันที่15นะครับ พวกผมได้ไป เปิดหมวกนะครับ เล่นดนตรีเปิดหมวกขอรับบริจาคที่สวนจตุจักรมานะครับ ก็ โดยที่เงินทั้งหมดนะครับ รายได้ทั้งหมดจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ จะไม่หักค่าเหนื่อยค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ จะมอบให้มูลนิธิทั้งหมดก็ยังไงใครสนใจนะครับ ก็รบกวน สมทบทุนกันได้นะครับ เพราะว่าอยากให้ยอดถึงเป้านะครับ จะได้เลี้ยงอาหารน้องๆในมูลนิธิได้ เพราะถ้ายอดไม่ถึงเป้าเนี่ยก็ทำได้แค่มอบเงินให้มูลนิธิ ซึ่งจริงๆแล้วผมและน้องๆในกลุ่ม Zylnazter's World ตั้งใจกันไว้ว่าจะเปิดหมวกและบริจาคกันทุกเดือนเดือนละครั้งที่สวนจตุจักร ดังนั้นพวกผมมีความคิดว่าถ้าเราได้บริจาคทำบุญเลี้ยงอาหารน้องๆสักครั้งแล้วมีรูปหลักฐานเก็บไว้ ในครั้งต่อๆไปการขอรับบริจาครายเดือนจะดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าครั้งแรกที่เราทำอย่างน้อยเขาก็ได้มั่นใจว่าพวกเราได้เอาเงินไปทำบุญจริงๆ ไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนครับ อย่าลืมทำบุญกันเยอะๆนะ